Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo.
สวัสดีค่ะ พบกับพี่ตาลค่ะ และช่องเจ้าหญิงบาร์บี้ เจ้าหญิงดิสนีย์ค่ะ วันนี้ค่ะทุกคนพี่ตาลนะคะจะพาไปทำความรู้จักกับแม่ทัพมู่หลานค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับแม่ทัพนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดไลค์ค่ะ แล้วก็กดแชร์ค่ะ ช่อง Hairstyle by kanomtarn ด้วยนะคะทุกคนคะพี่ตาลนะจะพาไปรู้จักกับแม่ทัพมู่หลานนะคะ ว่าเขามีความเป็นมาอย่างไรบ้างกันคร่าวๆค่ะ ไปกันเลยจ้า
เริ่มต้นนะคะเรามาดูที่แพ็กเกจกันเลยค่ะ เป็นกล่องที่โชว์นะคะ หน้าของแม่ทัพมู่หลานไว้อย่างชัดเจนนะคะ เวลาที่เราเข้าไปเลือกซื้อเราก็จะได้เห็นหน้าแม่ทัพได้อย่างชัดเจนเลยล่ะค่ะ กล่องนี้นะคะทำมาจากหนังนะคะ ภาพยนตร์นะคะของดิสนีย์นะคะ เรื่องมู่หลานนั่นเองละค่ะ ซึ่งแสดงให้ถึงความรักชาตินะคะของชาวจีนนั่นเองละค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ 595 บาทนะคะ จากสยามพารากอนนะคะ มีงานลดราคาอยู่พอดีเลย จากราคาเต็มนะคะ 895 บาท เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามา unbox กล่องกันเลยดีกว่านะคะ แต่ก่อนอื่นนะ เรามาดูรายละเอียดกันก่อนค่ะ ด้านหลังนี้นะคะ เขาก็จะบรรยายนะคะ ว่ามู่หลานนะคะ เป็นยังไงนะคะ มีความรักชาตินะคะ แล้วก็มีรายละเอียดต่างๆนะคะ ที่ผลิตค่ะ แล้วก็ผู้นำเข้านะคะ เป็นรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวเราจะข้ามในส่วนตรงนี้ไปเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะมาดูดีเทลรายละเอียดกัน แล้วเดี๋ยวเราค่ะจะมา unbox นะคะ ไปพร้อมๆกับพี่ตาลได้เลยค่ะ
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my Darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip.
เมื่อแกะออกมาจากกล่องแล้วนะคะ เรามาดูรายละเอียดใกล้ๆกันเลยค่ะ เริ่มจากเสื้อของแม่ทัพนะคะที่มีสีแดงสด พิมพ์ปกเสื้อนะคะเป็นลายแบบจีนๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีเกราะสีเงินนะคะ ขอบเป็นหนังสีน้ำตาลด้วยค่ะ รองเท้าบูทนะคะที่เป็นรองเท้าหนัง ผมของแม่ทัพเป็นสีดำขลับและเงางามมากเลยค่ะ ประวัติของแม่ทัพมู่หลานนะคะ สมัยก่อนค่ะประเทศจีนค่ะ จะต้องส่งบุตรชายนะคะ หรือว่าผู้ชายในบ้านแต่ละหลังค่ะ ออกไปร่วมรบนะคะ ไปทำสงคราม บ้านของมู่หลานนะคะ ก็มีพ่อค่ะที่ชรามากแล้ว แล้วก็มีน้องชายนะคะ ที่เป็นเด็กมากๆเลย มู่หลานค่ะจึงตัดสินใจแต่งตัวเป็นผู้ชายนะคะ แล้วก็ออกไปรบค่ะ มู่หลานค่ะใช้เวลาอยู่ในกองทัพทั้งหมด 12 ปีนะคะ หลังจากกลับมาสู่พระนครนะคะ ก็ได้รับการปูนบำเหน็จมากมายเลย มู่หลานนะคะเป็นที่ชื่นชอบมากเลย ถึงขั้นจะได้เป็นขุนนางเลยนะคะ แต่มู่หลานนะคะก็ขอเพียงแค่ม้าเร็วนะคะ ที่อยากจะกลับบ้านไปให้เร็วที่สุดเลยละค่ะ และเมื่อกลับมาถึงบ้านนะคะ ก็มีการเฉลิมฉลองค่ะ แสดงความยินดี มู่หลานก็กลับเข้าไปในบ้าน และเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ ออกมาชวนเพื่อนที่เป็นทหารนะคะ เข้าไปร่วมฉลองด้วยกัน ทำให้เพื่อนๆนะคะ ตกใจอ้าปากค้างกันเลยทีเดียวค่ะ ว่าแท้จริงแล้วเพื่อนทหารของเขาเนี่ยนะคะ กลายเป็นผู้หญิงนะคะ ผู้มีความเข้มแข็ง แล้วก็รักชาติมากๆเลยละค่ะ นี่ก็เป็นประวัตินะคะคร่าวๆค่ะ ของแม่ทัพมู่หลานค่ะทุกคน น้องๆคะและพี่ตาลค่ะ ก็ยังมีคลิปเจ้าหญิงดิสนีย์นะคะ และเจ้าหญิงบาร์บี้อีกมากมายนะคะ ฝากติดตามนะคะ ช่อง Hairstyle by kanomtarn นะคะ กับเจ้าหญิงบาร์บี้และเจ้าหญิงดิสนีย์ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Mind. So mama, don't stress your mind.